ยา สัพพพยวินาสายะปริตังบูทมังคะลัง วิปติปาติภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโลควินาสายะปริตังบูทมังคะลัง
ปริตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตาจิตา ปริตังพนันตุ สัพเพกาเมจโรเปกิริสิขรตเตจันตริเขวิมาเน ทีเประเขจะคาเมตรวนาคาเนเกวัตุมหิเข เต ภุมมาจยันตุเทวานชรธารวิสเมยขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจานังสาโตเมสุนันตุ ธัมมัสสะวนกโรอยัมปทันตา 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณัง คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิสัมพุทเทอัตถวิสัญจทวันดสัญจสหัสเกปัญจสัตตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาทะเรนนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเกทัสสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาทะเรนนามามิหังนมการานุภาเวนะหันนวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนวุตตรสเตอัตถจัตตาริสสหัสเกวิสติสัตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาทะเรนนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสตุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตาเสวเตนิทนโมมหาสังกัสสะปิวิสุทธสีรทิทิโนนะโมโอมาตยาราธาสลัตนาตยาสสะทุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวาตุตยาสปินะโมการาภภาเวนวิการฉันตุอุปัฏฐวานโมการานุภาเวนสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนวิธิมิโห มิ เตชวาเสวนาจะภารานังปันติตานันจะเสวนาปุชาจะปุชนิยานังเอตัมมังกรโมตตมั ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตาอาตสัมมาปณิเทจะเอตัมมังคารมุตตมังภาหุสัจจันจะสีปัญจวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคารมุตตมังมาตาปิตุอุปาทานังพุทธทาราสสังฆโหอนากุราชกัมมันดาเอตัมมังคารมุตตมัง
ทานันจะธรรมจริยา
จยาตกานันจะสังฆโหอนวาชานิกัมมานิเอ
ตัมมังคารมุตตมัง
อารติวิรติปาปามาชปานาจะสัญญโมอัปปมา
โทจะธัมเมสุ
เอตัมมังคารมุตตมังคารโวจนิวาโตจะสันตุติจกตัญญุตาคาเรนะธัมมาสวนังเอตัมมังคารมุตตมัง
ขันติจะโสวจา
สตาสมานันจะทัสนังคาเรนะธัมมาสกาชาเอตัมมังคารมุตตมัง
ตโป
จะพรหมจริยันจะอริยสัจจานทัสนังนิพพานาสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคารมุตตมัง
พุท
ทัสโรกธรรมเมหิจิตตังยาสนกัมปฏิอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกาตวานัสสะพัทธมปราชิตาสาพัทธโสทิงคาชันติตัน
เตสัง
มังคารมุตตมันติ
ตันจะสัพพโร
กาสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยัน
จะสัมภาทัง
อเวรังอสปาตังทิทันจรังนิสินโนวา
สยาโนวาย
าวตาสวิกามิโตเอตังสติงอติเทยปัมมเมตังวิหารังอิธมาหุทิทินจะอนุปคัมมสิรวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินยเขตังนาหิจตุคาปเสยังปุณเรติติ
อัปปมาโนโพโท
อัปป มาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิสิกาสตปฏิอุณนานาปิสรโพโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตตาปฏิกมันตุพุตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธา นัง
อเปตยัญจักขุมา
เอกราชาหริสวรรโนปทวีปปาโสตังตัง
นะมัสสามิหริ
สวรรณังปทวีปปาสังตยัญจกุตตาวิหเร
มุราติ
เยพัมมนาเวทกุสาปตัมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิโมตตานังนะโมวิโมติยาอิมังโสปริตังกัตตวะโมโรวาสมกายิติ
อัตติโรเกเส
รกุโนสัจจังโสเจยโนทยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยามโนตรังอาวาจิตวาธรรมปรังสริตวาปุปเกจิเนสัจปรมวาสายสัจจกิริยามกาสหังสันติปาคาอปาตนาสันติปาทาอวันจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทปฏิกมสหสัจเจกเตไมหังมหาปาจริโตสิขีวาเจสิโสรสกริสานิอุทกังปัตตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมิติ
ปัสเสสนบันตุ
จักขุมันตาสสิริมโตสิขีสปินมาตุสัพพพุทธานุกัมปิโนเวสปุสนมาตุนหาตกาสตปาสิโนนมาตุกกุสันทาสมารเสนาปมาทิโนโกนาคมนาสนมาตุปัมมนาสวุสีมโตกาสปาสนมาตุวิปโม
ตัสสะสัพพทิยังกิราสสนมาตุสักยปุตตาสสิริมโตโยอิมังธัมมมเทเสสิสัพพทุกขาปโนทนังเยจาปิเนพุตาโรเกยถาภูตังวิปัสสิสงเตชนะอภิสุนามหันตาเวตสารธาหิตังเทวมโนสานังยังนามาสันติโคตมังเวชาจรณสัมปันนังมหันตังเวตสารตังเวชาจรณสัมปันนังพุทธังวันทามโคตมันติโพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยังปิติปัสสันติโกจังคาจตถาปเรสมาตุเปกโพจังคาสเตเตสัพพทาสินามุนินาสัมมาทัคคาตาภาวิตาภาหุริกตาสังวัตันติอภิญญายานิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหนตุสัพพทาเอกสมิงสมเยนะโทโมคัลลานันจกาสปังคิราเนทุคิเตติสวาโพชังเกสัตตเทสยิเตจตังอภินันติตวาโรคาโมจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหนตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาภิเครัญเยนาปิปิริโตจุนทาเถเรนะตันเยวมนาเปตวานัสสาทรังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาอุทาสิทานาโสเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหนตุสัพพทาปะหินนาเตจะอาพาธาตินันนัมปิมเหสินังมาคาหตกิเรสาวปตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหนตุสัพพทา นังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตตายติเกภวาสมิงเตกินปิชาอวิรุณิชันธานิปันติทิรายทายัมปฏิโปอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ
สักกันตวะพุทธรัต
ตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานัง
พุทธเต
เชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสาเพทุกขาวุปสเมนตุเตสาคาตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อุปสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสาเพพยาวุปสเมนตุเตสากาตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสาเพโรคาวุปสเมนตุเต
ติโสภะคะวะอะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติ
นันโทปนันท
พุจกังวิพุทธังมหิทิงกุเตนะเทระพุจเคนะธรรมาปยันโตอิโทปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเต
ชยมังคลานิ
ทุกาหติติพุจเคนะสุทัตหาทางพัมมังวิสุทธิจุติเมปิปกาทิทานังญาณาปเทนวิจินาจิตวามุนินโทตันเตจะสา
ภวตุเตชยมัง
ครานิ
เอตาติโพ
ทชยมังคระอาภคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเต มตันติหิตวานานิกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกมยนโรสปัญโย
ทุกขปัตตา
จนิทุขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตา
จนิโสกา
โหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวาอนุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายสีรังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคาชันตุเทวตาปตา
สัพเพพุทธา
ปรัมปตาปาเจกานันจะยังพรังอรหันตานันตเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส
ตุสัพพมัง
ครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวดาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวดาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต สาธุสัพพทุกข์
บ้านใหญ่สามย่ายสามย่ายเลือด